อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปการสอนนะครับรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับเรื่อง ห่วงโซ่อาหารนะครับ อ่าวันนี้คุณครูก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมีผู้ช่วยมาด้วยนะครับก็คือพี่แฟนนะครับเดี๋ยวให้พี่แฟนบอกมือทักทายหน่อยครับ เย่ นะครับ พอดีเรื่องนี้เนี่ยมันก็ เกี่ยวกับพวกสัตว์เนาะก็เลยมีพี่แฟนมาเป็นผู้ช่วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำความรู้จักก่อนนะครับว่าไอ้ห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันคืออะไรกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับห่วงโซ่อาหารกันก่อนนะครับว่าห่วงโซ่อาหารคืออะไรนะครับ ห่วงโซ่อาหารก็คือการกินต่อกันเป็นทอดๆของสิ่งมีชีวิตนะครับหรือการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิตโดยมีจุดเริ่มต้นที่ผู้ผลิตนั่นเอง
คิดมากทิ้งรูปเลยนะ
อ่าสำหรับในห่วงโซ่อาหารนะครับมันก็จะประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตเนี่ยหลายๆชนิดนะครับในแต่ละห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันก็จะมีจำนวนของสิ่งมีชีวิตเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับบางห่วงโซ่เนี่ยมันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตสามตัว บางห่วงโซ่อาจจะมีสี่ตัวห้าตัวหกตัวก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับอ่าแต่ในห่วงโซ่เนี่ยสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยมันก็จะมีทำหน้าที่อยู่สองอย่างนะก็คือ ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคนะครับ นักเรียนก็อาจจะคุ้นๆกับสองคำนี้นะครับไอ้ผู้ผลิตกับผู้บริโภคเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับว่า ผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยนะครับมันหมายถึงอะไร อ่ะ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับผู้ผลิตกันก่อนนะครับ ผู้ผลิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะครับเช่นพืชชนิดต่างๆนะครับที่สามารถสร้างอาหารได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ทีนี้นักเรียนนะครับก็อาจจะสงสัยว่า ไอ้พวกพืชชนิดต่างๆเนี่ยอ่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่านะครับ สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็คือมันจะเป็นสิ่งที่ ต้องการการหายใจต้องการอาหารแล้วก็เจริญเติบโตได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพืชเราก็จะนับเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วพืชที่มันมีสีเขียวเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตนะครับเพราะว่า พืชที่มันมีสีเขียวเนี่ยมันก็จะมีสารก็คือสารคลอโรฟิลล์นะครับซึ่ง ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงนะครับใช่ไหมครับพี่ช้าง ใช่ครับ อ่ะต่อไปเป็นผู้บริโภคนะครับ ผู้บริโภคนะครับก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะครับทีนี้เมื่อไม่สามารถสร้างอาหารได้เองเนี่ยทีนี้มันจะเอาพลังงานจากไหนนะครับสิ่งมีชีวิตพวกนี้เนี่ยมันก็จะสร้างพลังงานได้จากการที่กินสิ่งมีชีวิตอื่นๆเป็นอาหาร นะครับเพื่อสร้างพลังงานนะครับซึ่งสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีลักษณะการกินอาหารที่แตกต่างกันไปนะครับก็อาจจะแบ่งได้เป็น สามประเภทนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นพวกสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นสัตว์ที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหารนะครับ สัตว์ที่กินเนื้อสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ สัตว์ที่มันกินทั้งพืชทั้งสัตว์เป็นอาหารนะครับ เรามาเริ่มจากสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารก่อนนะครับว่า อ่า สัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารเนี่ยตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับก็เป็นพวกกระต่าย อ่า พี่แฟ้นนะครับ ช้างนั่นเองนะครับ อ่า อันนี้เป็นเจ้ากวางน้อย นะครับ อ่า สัตว์ตัวนี้เนี่ยถ้าเรียนแบบปกติเนี่ยนักเรียนจะตอบมันดังมากนะครับ ปกติเนี่ยถ้าสัตว์อื่นกระต่าย ช้าง กวาง พอถึงเจ้าตัวนี้ควายดังๆเลยนะครับ <laughs> อ่า ต่อไปเป็นวัวนะครับ พวกนี้ก็เป็นตัวอย่างของสัตว์ที่มันกินพืชเป็นอาหารนะครับ อ่า ชนิดต่อไปนะครับ เป็นสัตว์ที่กินสัตว์อื่นเป็นอาหารนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่กินเนื้อเป็นส่วนใหญ่นะครับ อ่า รูปแรกนะครับ อันนี้ก็คือราชันแห่งท้องทะเลนะครับ ก็คือฉลามนั่นเองนะครับ ฉลามเนี่ยมันก็จะกินพวก ปลา ทุกชนิดในทะเลนะครับ ที่ ตัวเล็กกับมันนะครับ ที่อ่อนแอกับมันนะครับ อ่า ต่อไปเป็น สิงโตนะครับ ซิมบ้าเจ้าป่านะครับ สิงโตก็เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ มันก็จะกินพวกสัตว์อื่นเป็นอาหารนะครับ อ่า ต่อไปอันนี้ก็คือเหยี่ยว นะครับ เหยี่ยวมันก็จะกินพวก อ่า สัตว์อื่นๆนะครับ เช่นงู กระต่ายอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นสัตว์ที่กินเนื้อของสัตว์อื่นเป็นอาหาร อ่า ต่อไป เป็นงูนะครับ งูมันก็จะกินพวกสัตว์อื่นๆ เนื้อสัตว์เป็นอาหารเช่นเดียวกัน อ่า แล้วก็เสือนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของสัตว์ที่ มันกินสัตว์อื่นๆเป็นอาหารนะครับ ต่อไปเป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารนะครับ อ่า รูปแรกเลยนะครับ ก็คือเจ้ากบเคโลนะครับ สำหรับกบเคโลเนี่ย นะครับ มันก็จะกินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารนะครับ สำหรับสัตว์ที่มันกินก็จะเป็นพวก แมลงตัวน้อยๆต่างๆนะครับ ทีนี้พืช อ่ะ กบมันกินพืชอะไร คือกบเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ มันอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำใช่ไหมครับ ในน้ำเนี่ยมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแพลงก์ตอนพืชนะครับ แพลงก์ตอนพืชมันก็เป็นพวกพืชที่มีขนาดเล็กๆนะครับ เวลากบมันอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็จะสามารถกินพวกแพลงก์ตอนพืชได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกบเนี่ยมันก็จะเป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร อ่า รูปต่อมานะครับ ก็คือสุนัขนะครับ น่ารักเชียว นะ สุนัขเนี่ยมันก็กินได้ทั้งพืชและสัตว์เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับแมวนะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ก็คืออันนี้เป็นโทริโกะนะครับ มาจากการ์ตูนนะ ก็คือมนุษย์นั่นเองนะครับ มนุษย์ก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับ มนุษย์นั้นกินได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืช หรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับ กินได้หมดเลย อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างของห่วงโซ่อาหารกันบ้างนะครับ ห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันก็คือการกินต่อกันเป็นทอดๆของสิ่งมีชีวิตนะครับอ่ะ จากรูปตัวอย่างห่วงโซ่อาหารอันนี้นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่า มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่สามชนิดด้วยกันนะครับ ก็จะมี พืช นะครับ มีกวาง มีสิงโตนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือลูกศร นะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายความหมายของลูกศรก่อนนะครับ ลูกศรเนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตนะครับ ให้ดูที่หัวลูกศรนะครับ หัวลูกศรเนี่ยมันชี้ไปที่สิ่งมีชีวิตตัวไหนนะครับ ก็แสดงว่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นเนี่ยเป็นคนกิน นะครับ ส่วนสิ่งมีชีวิตอันไหนที่อยู่อยู่ปลายลูกศรนะครับ อยู่ตรงหางเนี่ย นะครับ ก็แปลว่าสิ่งมีชีวิตอันนั้นเนี่ยมันถูกกินนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ระหว่างพืชกับกวางเนี่ย หัวลูกศรมันชี้ไปที่กวางใช่ไหมครับ ก็แสดงว่ากวางเนี่ย มันเป็นคนกินพืช นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้า เราดูที่ระหว่างกวางกับสิงโตนะครับ หัวลูกศรมันชี้ไปที่สิงโตนะครับ ก็แสดงว่าสิงโตเนี่ย มันเป็นคนกินนะครับ ส่วนกวางนั้นเนี่ยมันโดนสิงโตกินนะครับ เพราะว่ามันอยู่ปลายลูกศร นะครับ อ่าทีนี้ ไอ้สิ่งมีชีวิตทั้งสามตัวเนี้ยในห่วงโซ่อาหารนะครับ มันทำหน้าที่อะไรในห่วงโซ่อาหารนะครับ เริ่มจากพืชก่อนเลยนะครับ พืชเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตนะครับ เพราะผู้ผลิตเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารทุกๆห่วงโซ่เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกสิ่งมีชีวิตที่มันสร้างอาหารได้เองนะครับ โดยทั่วไปแล้วพืชทุกชนิดนะครับ ก็จะทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตนะครับ ส่วนกวางนะครับ กวางเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำที่กินเป็นอย่างแรกนะครับ ในห่วงโซ่อาหารนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเรียกกวางว่าเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง นะครับ ส่วนสิงโตนะครับ เราก็จะเรียกมันว่า ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินเป็นลำดับท้ายสุดในห่วงโซ่นี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของห่วงโซ่อาหารต่อไปกันบ้างนะครับ เรามาดูตัวอย่างของห่วงโซ่อาหารต่อไปนะครับ นักเรียนก็จะสังเกตว่าห่วงโซ่อาหารอันนี้นะครับ ก็จะมีความแตกต่าง กับห่วงโซ่อาหารอันที่แล้วนะครับ มันแตกต่างกันตรงไหนก็คือ อ่ามันมีจำนวนสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้นมานะครับ ห่วงโซ่ที่แล้วเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิต สามอย่างนะครับ แต่ว่าห่วงโซ่นี้เนี่ย มันมีสี่อย่างขึ้นมานะครับ อ่าก็จะมีข้าว อ่ามีตั๊กแตน อ่ามีกบนะครับ แล้วก็ มีเหยี่ยว นะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ว่าห่วงโซ่อาหารเนี่ยมันจะมีจำนวนสิ่งมีชีวิต เท่าไหร่ก็ได้นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่าในห่วงโซ่อาหารนี้นะครับ มาดูความสัมพันธ์ของมันกันนะครับอ่า หัวลูกศรเนี่ย อ่าระหว่างข้าวกับตั๊กแตนนะครับ หัวลูกศรมันชี้มาที่ตั๊กแตน ก็แสดงว่าตั๊กแตนเนี่ย มันกินต้นข้าวนะครับอาจจะกินพวกใบอะไรพวกนี้นะครับ อ่าทีนี้ต่อมา ตั๊กแตนกับกบนะครับ หัวลูกศรชี้มาที่กบ ปลายลูกศรอยู่ที่ตั๊กแตน ก็แสดงว่ากบเนี่ยมันทำหน้าที่กินอะไรครับ กินตั๊กแตน นะ และสุดท้ายนะครับ ระหว่างกบกับเหยี่ยว หัวลูกศรชี้มาที่เหยี่ยว ปลายลูกศรชี้มาที่กบนะครับ ก็แสดงว่าใครเป็นคนกินครับ อ่าเหยี่ยวเป็นคนกินกบนั่นเอง นะครับ ทีนี้หน้าที่ในห่วงโซ่อาหารนะครับ แน่นอนนะครับ พืชทุกชนิดนะครับ ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิต นะครับ จุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่พืชนะครับ ตั๊กแตนกินเป็นคนแรกนะครับ เราก็เรียกว่าผู้บริโภคลำดับที่หนึ่ง ต่อมากบนะครับ กบก็จะทำหน้าที่เป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง นะครับ และสุดท้ายเหยี่ยวนะครับ ถ้ามันกินเป็นคนสุดท้ายของห่วงโซ่เนี่ยเราก็จะเรียกว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะครับ สำหรับห่วงโซ่อาหารอื่นๆนะครับ ถ้ามันมีความยาวมากกว่านี้นะครับ มันก็อาจจะมี ผู้บริโภคลำดับที่สาม สี่ ห้า หกนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเรียกว่าผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะครับ อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนเรื่องห่วงโซ่อาหารนะครับ ก็ อ่าหวังว่านะครับนักเรียนก็จะได้รับความรู้จากคลิปนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูแล้วก็พี่เฟ้นนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับอ่าสวัสดีครับ พบกันใหม่ บ๊ายบาย